สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ พร้อมเครือข่ายและผู้มีจิตศรัทธา ทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดท่าทรายสะอาด ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ที่วัดท่าทรายสะอาด บ้านหัวทรายหมู่ที่ สิบสอง ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นายเบญจพล นาคประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ เป็นประธานในพิธีถวายผ้ากฐิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายไพโรจน์โสภาพร พัฒนาการจังหวัดหนองคาย นายจักรวรรดิวิธาโน พัฒนาการอำเภอศรีเชียงใหม่ นายนพดลชัยชนะ ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารพนักงาน ประธานเครือข่ายระดับตำบล อำเภอ จังหวัดตลอดจนพุทธศาสนิกชนผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลตามประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ซึ่งปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาเป็นเวลายาวนาน กิจกรรมทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย การรำหน้าการแห่พุ่มกฐิน และผ้าไตรจีวรรอบพระอุโบสถ ปิดท้ายกิจกรรมโปรยทาน เยาวชนประชาชนผู้ที่มาร่วมงาน ต่างอิ่มใจ อันนำมาซึ่งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมาก ทั้งนี้กิจกรรมทอดกฐินสามัคคีจะกระทำหลังจากที่ออกพรรษาแล้ว ซึ่งเป็นบุญเฉพาะกาล เพื่อเอื้อเฟื้อพระวินัยบัญญัติ และเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามโบราณกาล และเป็นการรักษาประเพณีอันดีงาม โดยยอดกฐินรวมจำนวน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์
ธรรมแปดประการมีอุปจิตเป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะทำกฐินมหากิจตามพระบรมราชานุญาตได้